ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มอีกนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตาม ลาวพัฒนาของอาจารย์เซียนนาดีนะครับเนาะ ครับมื้อวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่สิบเจ็ดพฤษภาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สี่แปดแปด เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนเลขล่างก็ออกแปดเจ็ด ครับของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมาพี่น้อง ครับงวดวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาเซียนนาดี ครับบนล่างวิ่งลูด ศูนย์กับหนึ่ง แต่ว่าชุดวินมันโบมีเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ครับ กัดมาหนึ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่มันแบบหนึ่งเจ็ด ครับจับคู่หลุดนะพี่น้อง ตะเลขวิ่งยังเข่า ครับงวดนี้ให้มาแยกบนแยกล่างมาอีกละ <laughs> บนเป็นบนล่างเป็นล่างนะครับของอาจารย์เซียนนาดี ครับมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ครับแยกบนแยกเป็นบนเป็นล่างมานะพี่น้อง บนนะครับ วิ่ง หกตัวเดียวนะครับ ครับชุดวินนะพี่น้องเด้อ ครับชุดวิน ชุดวินหกหนึ่งห้านะครับ ครับบานิส่วนจับคู่พี่น้อง หก หกหนึ่ง หกเจ็ด หกห้า หกแปดนะครับ จับคู่สี่หาง ครับเน้นที่หกหนึ่งหกเจ็ดด้วยพี่น้อง ครับสี่หางสี่สุดนะพี่น้อง บานนี้ล่างนะครับ ล่างวิ่ง ห้าตัวเดียว ชุดวินเลยพี่น้องเด้อวิน แปด ครับแปดห้าหนึ่ง ชุดวินพี่น้อง ครับส่วนจับคู่ ห้าหนึ่ง แปดหนึ่ง แปดห้า ห้าหกนะครับ ห้าหนึ่ง ห้าหกนะครับ ตัวเน้นพี่น้อง เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะบาดนี้ตัวกันนะพี่น้องเนาะกันเบิ่นกันเป่า แปดแปด หกหกนะครับ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัว กันเบิ้ลกันเป่านี่ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ถ้าสีจักหน่อย <laughs> เอาบานนี้พี่น้องพิจารณาเบิ่ง บนเป็นบนล่างเป็นล่างเนาะครับเนาะกับอาจารย์เซียนนาดีนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพี่น้องมักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง ที่สำคัญอย่าลืมกลับตัวน้ำนะครับเด้อ ครับ เอาพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะครับเนาะตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะครับ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างเด้ออาจารย์เซียนนาดีเอ้ย เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะครับเนาะ ครับเอาเข้ามา แล้วก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับ เป็นกำลังใจพ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บใจใดความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม